โจ๊กเด้อพี่น้องมื้อนี้ได้กินโจ๊กอาหารเช้า วันที่เท่าใดวันที่8จ้ะมื้อนี้ อาหารเช้าของโรงแรม สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ได้ยินบ่ค่ะ มื้อนี้ตื่นเช้ามาได้กินโจ๊กกับไข่หน่วยหนึ่งพี่น้อง บ่ทันได้นอนอยู่ นอนบ่หลับ นอนบ่หลับพี่น้อง นี่ค่ะอาหารเช้าโจ๊กเพิ่นว่า บ่ทันได้นอนอยู่กินแล้วจั่งสิไปนอนพี่น้อง มาเด้อกินนำกัน อาหารโรงแรมกินแล้วสินอนบัดนี้ อันเด็กน้อยก็ ห้องข้างๆมาใหม่รึจั่งใดบุ ยามคืน บ่มีคนเห็นก็ปล่อยลูกออกมาแล่น ข้อยก็โมโหตั่ว บ่ได้ว่า ดีเด้อพี่น้องบ่ได้โลกสวยค่ะ ฉันบ่ได้โลกสวย ก็เข้าใจอยู่ว่าเด็กน้อยเขาให้กักตัวก็ต้องอยู่ในห้องพี่น้อง ดื้อก็ต้องอยู่ในห้อง เขาบ่ได้ให้ออกมาแล่นข้างนอก บัดนั้นว่า นี่ ข้อยก็บ่ได้โลกสวยดอกเนาะพี่น้อง ข้อยเมื่อยข้อย ลำพังกับกักตัวก็พอแรงแล้วยังสิมา ปวดประสาทอยู่ ลำพังกินข้าวก็ บ่แซ่บอยู่แล้ว ไผโลกสวยก็โลกสวยโลดเด้อค่ะ ทางนี้บ่ได้โลกสวย ดีนะได้ถ่ายคลิปมาจากสวีเดนพี่น้อง ได้ถ่ายคลิปมาจากสวีเดนเขาคลิปสวีเดนลง แต่ว่าโรงแรมอื่นเขาเจ้าก็ บ่มีฮอด ชากาแฟกินดอกโรงแรมอื่น อยู่นี่เพิ่นก็มีกาแฟ มีชากาแฟกินอยู่เพิ่นก็ต้อนรับดีอยู่ค่ะ แต่ว่าผู้เข้ามาใหม่นี่ติ สงสัยสิเข้ามาใหม่ได้ยินนั่นมื้อวานนี่ เพราะว่ามามื้อแรกบ่ได้ยินไหมค่ะ ได้ยินมื้อวานนี่ มื้อคืนนี่ล่ะคืนแรกที่เสียงดัง อันตะกี้ก็บ่ได้คิด ตะกี้ได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียงเปิดปิดประตูเติ้งตั้งเติ้งตั้งแล่นเข้าแล่นออกเนาะ ข้อยก็โมโหข้อยก็ออกไปเบิ่งตั่ว ข้อยก็เขียนไปบอกพนักงานเจ้าหน้าที่ว่า บ่มีดอกคนสิออกมาข้างนอกบ่มีจั่งใด ข้อยไปส่องข้อยเห็นอยู่ซั้นน่ะ ข้อยเปิดประตูออกไปเห็น ก็สิใหญ่ใหญ่เติบแล้วแหละผู้หนึ่งน่ะสิแม่น8 ขวบ9 ขวบแล้วผู้หนึ่งก็น้อยๆอยู่ พอเห็นคนแล้วผลักน้องเข้าไปข้างใน ประมาณตี 5แล้วพี่น้อง ที่เห็นนะตี 5แต่ว่ายามคืนน่ะแล่นหมดคืนน่ะ บ่กล้าออกไปเบิ่งพี่น้องย้าน อันนี้ว่าแกล้งแล้วก็เลยออกไปเบิ่ง ลำพังนอนก็บ่ได้หมดคืนอยู่แล้ว กักตัวก็สิตายอยู่แล้วพี่น้อง คนเคยเฮ็ด เวียกเฮ็ดงาน มากักตัว กักก็บ่ได้ว่าดอก แต่ว่าเสียงรบกวนพี่น้องเอ้ยข้อยนอนก็บ่ได้ ผู้ใดสิโลกสวยก็โลกสวยเถอะเนาะค่ะ บางคนว่าแต่ผู้ใหญ่ก็อยู่บ่ได้ เด็กน้อยก็สิ สงสารเด็กน้อยธรรมดาล่ะแม่นอยู่ค่ะสงสารแต่ว่าเล่นอยู่ในห้องเจ้าของอย่าสิออกมาปล่อยลูกมาเคาะห้องคนอื่นเนาะพี่น้องเนาะ ข้อยก็บ่ทันได้นอนเดะนี่7 โมงเช้าเขามาส่งข้าว บ่ทันได้นอนเลย อันนี้เสียงเงียบแล้วนี่ เจ้าหน้าที่เพิ่นมาบอกเงียบแล้ว แม่นเจ้าสิดังปานใดเจ้าก็ดังโลดค่ะแต่ว่าดังอยู่ในห้องเจ้าเจ้าอย่าให้ลูกออกมาแล่นหน้าห้องข้อย ว่าเด็กน้อยจากทางซาอุมาว่าซั่นเด็กน้อยไทยนี่ล่ะบ่แม่นมาแต่ซาอุ โรงแรมเพิ่นก็ดีอยู่พี่น้องโรงแรมนี่ มานำกัน3 คันอ้อนรถ10 คันเนาะมาลงโรงแรมนี่3 คันดีอยู่ มาคืนแรกก็แม่นอยู่ล่ะนอนหลับสบายพี่น้องเพราะว่าเมื่อยเนาะเมื่อยเครื่อง มาเมื่อคืน คืนสอง คืนสองก็ ธรรมดาเรายังปรับ เวลาบ่ทันได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังนอนนั่น เวลาสวีเดนอยู่มื้อนี้กะว่าสิปรับเวลาได้ ก็เสียงเด็กน้อยมาแล่นเล่น สำหรับอยู่สวีเดนตอนนี้ก็ประมาณตี 1ตี 2พี่น้อง อาหารมื้อวานบ่แซ่บเลยมื้อนี้แซ่บอยู่ กินหลายๆก่อนพี่น้องกินแล้วสิไปนอน เพราะว่าบ่ได้นอนหมดคืนเลยเมื่อคืนแต่ว่าก็ดีอยู่ ลงเฟซว่านอนบ่หลับจั่งซั้นจั่งซี้หมู่พวกก็เข้ามาให้กำลังใจก็มีกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะ ตามหลักแล้ว จะกักตัวก็พอแรงแล้ว สิมาเป็นโรคซึมเศร้าอีกบ่ได้เดะพี่น้อง แต่ข้อยคิดว่าเข้าข้างแล้วล่ะ เข้าข้างโรคซึมเศร้าหลายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคนเคยเฮ็ดงานเนาะพี่น้องก็บ่ได้คิดหยังเดะบ่ได้คิดหยังทั้งสิ้นแต่ว่า ปิดไฟลงนี่ มันนอนหลายมื้อหลายพี่น้องมึนในหัวนี่มืดอื้อคืออื้อคือ นี่ล่ะ แม่นอยู่อยู่สวีเดนเพิ่นก็มืด สิว่าสวีเดนมืดเจ้ายังอยู่ได้ แม่นอยู่ในห้องน่ะอยู่ได้ แต่ว่าเราย่างเข้าครัวไปเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เราก็ยังอยู่ได้ อันนี้เราไปไสก็บ่ได้สั่งกับข้าวกิน เพิ่นก็ให้สั่งแต่อาหารโรงแรมอาหารโรงแรมบ่แซ่บมันก็กินบ่ได้ คันเราสิสั่งของเผ็ด เพิ่นก็ว่า มาอาทิตย์แรก บ่แม่นอาทิตย์แรกหรอกมาใหม่ ย้านปรับสภาพบ่ได้ ต้องกินของอ่อนนี่คือโจ๊กคือหยังจั่งซี้ กินของเผ็ดบ่ได้ย้านท้องเสีย เพิ่นก็ดีอยู่เพิ่นก็ห่วงสุขภาพเราก็เข้าใจอยู่พี่น้องแต่ว่า พูดถึงว่ามันเข้าขั้น คิดหลายโรคซึมเศร้าบ่แม่นคิดหลายดอกบ่ได้คิด บัดนี้ มามื้อแรกวันที่5ตรวจโควิดเทื่อแรก วันที่10สิตรวจโควิดเทื่อที่2ถ้าวันที่10ผ่านไป วันที่10ผ่านไปโอเค สิให้สั่งของเผ็ด เราสั่งของเซเว่นสั่งได้อยู่พี่น้องได้เป็นบางอย่างเนาะ บัดนี้ มื้อวานนั้นเห็นเพิ่นสั่งตำบักหุ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าตำบักหุ่งเป็นตำไทยว่ากินบ่ได้บ่มี บักพริกก็ได้นาว 3-4 หน่วย บัดนี้ก็เห็นเขาลงในกลุ่มกันว่า มันได้น้อย มันแพง มันบ่แซ่บ บัดนี้ก็เห็นเขาตีกันอยู่ดอกพี่น้องแต่ก็บ่ปากดอกนี่ล่ะมาปากใน YouTube น่ะ บัดนี้ เพิ่นก็เฮ็ด ก็เห็นเขียนในกลุ่มเนาะเพิ่นก็มีพวกหมอพวกโรงแรมเนาะเพิ่นก็อ่านกัน บัดนี้เขาเลยห้องใดที่เพิ่นสั่งเพิ่นเลยเฮ็ดมาเพิ่ม เฮ็ดมาให้กินอีกนะพี่น้องว่าได้น้อยเขาก็เอามาเพิ่มเนาะ ก็เลยบ่สั่ง นี่กับข้าวข้อยเมื่อวานข้อยยังบ่ทันได้กินอยู่ พี่น้องบ่แม่นเว้าตั๋วเด้ ข้าวก็ยังเป็นข้าวหมูก็ยังเป็นหมูอยู่นี่ล่ะพี่น้องของมื้อวาน นี่สิเอาให้เบิ่งนี่ มีส่ำนี่ล่ะ ข้าวก็ยังเต็มอยู่ข้อยก็บ่กินข้อยก็กินบ่ได้เนาะพี่น้อง หมูหยัง หมูทอดกรอบ กับบักพริกบักพริกก็เป็นหยังบักพริกส้มจังหยังนี่ อันว่า สั่งหมูเนาะพี่น้องก็สิฮู้ว่าส้ม สั่งหมูทอดกับข้าวเหนียวอยู่ได้นำข้าวเหนียวมื้อวานน่ะเกียบมันก็ตาย อันบ่มีแนวคิดเด้อพี่น้อง บ่ได้คิด พ่อใหญ่ก็ย้านเมียคิดหลายก็โทรมาอยู่ หมู่ก็โทรมาอยู่ ก็โทรไปหาหมู่อยู่นี่ข้าวเหนียวข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง กับหมูในเหล้า4-5อันนั่นล่ะ140พี่น้องบ่ได้แพงดอกเงิน ว่าแต่ให้ได้ซื้อกินแน่นะ อยู่โรงแรมนี่เพิ่นดีอย่างเนาะพี่น้องลงบิลไว้ได้ คันผู้ใดมีเงินสด ลงบิลไว้ได้ มื้อออกก็จ่ายเพิ่นแต่ว่า ข้อยบ่ได้ลงบิลดอกข้อยก็จ่ายทางธนาคารน่ะ ของหมู่อยู่อีกโรงแรมหนึ่ง เขาบ่ให้ลงบิลเขาให้จ่ายเงินในธนาคาร บางทีคนเขามาจากต่างประเทศเขาได้เงินมาแลกเด้พี่น้อง เขาได้เงินสด บางทีบ่มีเงินในธนาคารแม่นอยู่ล่ะ บางคนบ่ฮู้หยังล่ะแต่ละโรงแรมบ่คือกันแล้วแต่ดวงเด้อค่ะ มานำกันแต่ย่างนำก้นแต่ย่างนำกันสองคนจังซี้รถบัสจอดอยู่ ผู้หนึ่งเขาสิซี้ไปคันหนึ่งผู้หนึ่งเขาสิซี้ไปคันหนึ่ง เขาซี้ไปคันใดเราก็ได้ขี่คันนั้นพี่น้อง เราสิเลือกบ่ได้เลยเราก็บ่รู้ว่าเขาสิไปส่งโรงแรมใด ก็ถือว่า ดวงดีเติบได้โรงแรมนี้ หมู่เพิ่นรีวิวโรงแรมนี้ดีกว่าหมู่พี่น้อง ห้องก็ดีก็สวยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าสู่กันฟังดอกก็บ่ได้ นี่ดอกพี่น้อง แต่ว่าข้อยเป็นคนกินยาก แล้ว เป็นคนเคย เฮ็ดแหมพี่น้องอยู่ซื่อบ่เป็นแหม แม่นอยู่ต่างประเทศมืดอื้อคือ บางเที่ยหั้นมืดอื้อคือเราแต่งตัวแล้วเราก็ออกไปย่างสูดอากาศมันก็ยังได้อันนี้ย่างไปไสก็บ่ได้สูดอากาศก็บ่ได้เอาขาก้าวออกประตูก็บ่ได้ ก็ยังดีพี่น้องในกลุ่มเพิ่นก็เฮ็ดให้หัว บางเที่ยก็ นี่ล่ะพี่น้องในเฟซในอิหยังเพิ่นก็โทรมาให้กำลังใจเนาะพี่น้อง ก็เลยรู้ว่า มื้อคืนอยู่ซื่อๆน้ำตาไหลไห้ออกมาพี่น้องจักว่าเป็นหยังนี่ล่ะเขาเอิ้นโรคซึมเศร้า แต่ก่อนบ่เคยเป็นเด้อเนาะ สิเป็นก็บัดนี้ล่ะ บัดนี้เว้ากับหมู่ก็ไห้ หมู่ว่าก็โทรมาปลอบใจผัวก็โทรมาปลอบใจก็ ชื่นใจขึ้นมาแหน่ เขาก็ บอกอดเอา แม่นอยู่เด้อพี่น้อง ผู้ใดก็ ต้องการกำลังใจแม่นอยู่บางคนว่า นอนอยู่ซื่อๆมันบ่แม่นเด้อพี่น้อง มันนอนอยู่ในห้องซื่อๆมีแต่คนขี้คร้านเนาะบ่มีไผเขาอยากมานอนในห้องซื่อๆหรอก แอร์ก็มีอันนั้นอันนี้ก็มีแม่นอยู่ค่ะ นอนจนปวดหลังแล้วออกมา ออกกำลังกายจั่งซี้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดแล้วแล้วกวาดห้องถูห้องก็เฮ็ดแล้วแล้ว ว่าสิ สั่งหลอดเนาะพี่น้อง ว่าสิสั่งหลอดอยู่เซเว่นเพิ่นสิมีบ่บุแล้วก็ กรรไกร หลอดหลายๆสีนะแล้วก็สิมาเฮ็ดดอกไม้ สิโทรหาเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นสิมีบ่อยู่นี่ล่ะเซเว่นพัทยานี่ล่ะ แต่ว่าคันเพิ่นบ่มีก็ ผู้ใดอยู่ใกล้เซเว่น ก็อยากได้อยู่พี่น้องซื้อมาให้แหน่สิเอาเงินให้ดอกกับกรรไกรกับกาว ข้อยเป็นคนมักเฮ็ดข้อยเลยอยู่ซื่อบ่เป็นพี่น้องใส่ข้อยมานอนอยู่ซื่อบ่ได้ดอกข้อยนั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถ้าว่าโทรทัศน์น่ะเจ้าเชื่อบ่ว่าพวกเจ้าเชื่อบ่ว่าอยู่สวีเดนหนังข้อยก็บ่เบิ่งข้อยเบิ่งบ่เป็น ข้อยก็โง่อยู่ข้อยบ่เบิ่งข้อยบ่มัก ข่าวบ้านเรามีแต่ข่าว ฆ่ากันข้อยก็ย้าน กินบ่หมดดอกอิ่มก่อนพี่น้อง อยู่ได้นำ YouTube Facebook เนาะพี่น้อง Facebook ก็มีหมู่ปลอบใจ YouTube เพิ่นก็ เข้ามาเขียน ปลอบใจใน YouTube อยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เขียนหลังไมค์บ่ได้ YouTube เพิ่นก็โอ้ย Facebook เพิ่นก็โทรหากันได้เนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็เว้าโดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็ พ้อกันใหม่เนาะมื้อใด ขอกำลังใจเด้อพี่น้อง มื้อใดใจดีๆก็สิมา เว้าสู่ฟังอีกดอกเนาะพี่น้องว่าเป็นจั่งใดเนาะจั่งพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องฝากช่องนี้เด้อค่ะ madam mem sweden เนาะค่ะสวัสดีค่ะ